สวัสดีครับ ผม พ่อใหญ่โรจน์บ่ได้พาเลาะหรอกครับมื้อนี้พ่อใหญ่โรจน์อยู่บ้านพ่อใหญ่โรจน์สิเกียอาหารปลาอาหารกบอาหารปูอาหาร บักหอย มื้อนี้บ่ได้พาไปเลาะหรอกครับมื้อนี้ อยู่บ้านบ่ได้ไปไส มื้อนี้พ่อใหญ่โรจน์ตื่นสวย พ่อใหญ่โรจน์กำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวสุกพ่อใหญ่โรจน์เกียปลา ช่วงนี้ช่วงโควิด ต้อง เลี้ยงปลาไว้ถ้ากินเอง เพราะมันไปไสก็ยาก ไปตลาดก็ยาก บ่ ไปไสมันก็บ่ค่อย อยากไปปานใด ต้องปาดตอนนี้ นี่ เป็นหนองครับ หนองพ่อใหญ่โรจน์ก็ปล่อยปลานิลปลา มีซุปลาแหละครับ อยากก็ดึงไปแยงขึ้นมา เอามากินปลานั่นบ่ได้ซื้อหรอกครับ แต่ว่าแนวอื่นนั่นได้ซื้ออยู่คันอยากปลาก็ ดึง ขึ้นมา บ่พุ่นนั่น บ่ลูกมัน หอยอ่อนตอนในแต้นนี่ พ่อใหญ่โรจน์เลี้ยงบักหอยแล้วครับ ตัวนี้ก็ปลาครับ ไปครับบาดนี้ไปเกียบักหอยบัด บ่แม่นเลี้ยงหยังนะครับเลี้ยงบักหอยบักหอยจูบ ภาษาไทยก็สิแม่นบักหอยขมครับ ตะเวนบ่ทันขึ้นตะเวน ประมาณ นี่ล่ะหอยต้องยองต้องแยงพ่อใหญ่โรจน์ก็ที่เอา เหี่ย มัน2 อาทิตย์แล้วครับมันบ่ได้เกียมัน พ่อใหญ่โรจน์สิ เหี่ยให้บักหอย โรจน์คน มักลอง เลี้ยงบักหอยอัน บักหอยจูบครับ กำลังออกลูก ประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละครับ พ่อใหญ่โรจน์คนมักลอง สิเป็นจั่งใดเดี๋ยว ถ้ามันได้ผลพ่อใหญ่โรจน์สิ บอกว่า พ่อใหญ่โรจน์กำลังลอง เหยื่อมันก็ หัวอาหารนะครับหัวอาหารสมห่ำสมเขา เหนียวกับสุกเฮานี่แหละ กำลังออกลูกหลาย มันจะได้2 อาทิตย์ครับ ต้องเยียให้มัน ออกสินละเทือพ่อใหญ่โรจน์ก็บ่ฮู้คือกันล่ะมัน เพราะว่าออกลูกมันออกลูกสินละเทือพ่อใหญ่โรจน์บ่เคยเลี้ยงพ่อใหญ่โรจน์กำลังเลี้ยง แต่ว่ามันก็บ่ทันออกลูกหลายได้หรอกครับ โอ้ยของยังเนาะบาดนี้วะ ของพวกบุ้งก็บ่ไปจะเรือก็ได้ ปั่นเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ ตัวนี้ออกหลายเติบแล้วครับ ลองเบิ่งมันสิได้ผลบ่ เกีย กบเกีย ปลาม่วนอยู่สวนครับ เกียปลาเกียบักหอยเกียกับปู ครับสวน บ่อนี่เป็นบ่อบักหอยครับบักหอย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกลูกมาหลายแล้วครับไม่รู้ว่าได้เก็บ ออกไข่หลายแล้วครับนวลมันแตกไปก็มี นวล มันบ่ทันแตกก็มี นี่เป็นบักหอยบักหอยเชอรี่ครับ ไม่โหลดกำลังเพาะ นะครับ พ่อใหญ่โรจน์เลี้ยงบักหอยเชอรี่ พันธุ์สี นั่นนี่ก็มีครับสี เหลืองๆเขาเกลื่อนแนวได้บ่ฮู้ พ่อใหญ่โรจน์เอื้อน พันธุ์ฝรั่ง ตัวนี้มันเป็นพันธุ์นิโกแล้วครับดำๆ แต่ว่าลูกมันก็ออกมาหลายนั่นแหละครับ พ่อใหญ่โรจน์บ่ได้มาเก็บ แตกมันเป็นเลยอัน บ่อนี่ก็หลาย นี่มันพ่อใหญ่โรจน์เก็บออกมา บ่อนี่บ่อลูกมันครับมันแตกออกมาหลายแล้วครับ จับเต็มอยู่ครับ ออกหลายเลย นี่มันใบ ตาลเนาะใบอัน เห็นอยู่ครับ นี่ครับดำๆ อยู่น้ำ ดินน้ำมัน กำลังใหญ่ครับ ลูกบักหอยเชอรี่ บ่อนี้เป็นบ่อ อนุบาลลูกมัน หอยเชอรี่ ไปครับไปเบิ่งบักหอยปังบัด บ่อบักหอยปัง แต่ว่าบัก หอยปังบ่หลายหรอกครับบ่คือบักหอยเชอรี่10 กว่าไข่ นี่ครับหน่วยมันจะบ่คือบักหอยเชอรี่นะครับ ที่ก้นแหลมๆ พอดี มันฟูครับ เลยได้เห็น ก้นแหลมๆครับ ไปเบิ่งบ่อกระปูครับ บ่อกระปูก็ มันบ่เห็นดอกครับมันบ่ก็ยามมื้อคืนกันยามมื้อคืนมันสิขึ้นมาเต็มน้ำ กกผักตบนี่ครับ มัน ยามมื้อเว้นสิบ่ค่อยขึ้นมาดอกมันซ่อนอยู่ทางในพ่อใหญ่โรจน์บ่อยากไปกวนมันกันกวนมันมันก็บ่ค่อยกินหัวอาหารครับ พ่อใหญ่โรจน์กำลัง ศึกษา มันสิเป็นจั่งใด บ่อกะปูมีสองบ่อ ยามมื้อคืนมันก็สิขึ้นมาเต็ม ผักตบ มี มันสิมีทุกเหง้าครับ พ่อใหญ่โรจน์เอาบัก มีหยังล่ะ บักหอยสีทองมาปล่อยใส่ มันก็เผือกออกลูกบ่ออกครับ มันก็ไข่อยู่ เดี๋ยวถ้ามันไข่มันฟักก่อน มันมีไข่อยู่ครับ พ่อใหญ่โรจน์เอา มันมี หอยเชอรี่พันธุ์ สีทอง เพิ่นว่า หัวทองๆ เหลืองๆ ครับ นี่ครับหน่วยมัน เห็นอยู่ครับ คันไปจับมันก็สิ หุบเข้ามันก็สิบ่เห็น ต้องยามกลางคืนครับ เวลามันออกมา มันไต่หากินเหยื่อ มันจั่งสิเห็น ว่าหัวมันเป็นสีหยัง ก็เป็นสีเหลืองๆ ทองๆ คือเขาว่าบักหอยทองนะครับ เขาว่าพันธุ์สีทอง หนวดมันก็เป็นสีทองๆ คือกันครับ บ่อนี่มันเป็นบ่อปลาเข็งครับ ที่ผมปล่อยไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับ ใหญ่เติบแล้ว ปลาเข็งพ่อใหญ่โรจน์ซื้อมาตัวละ 2 บาท กำลังใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวน้อย มัน กินอาหารบ่ทันกัน ตัวใดมันกินอาหารหลายมันก็ใหญ่ ไปครับ ไปเบิ่งบ่อปลาดุกบัด นี่ครับ บ่อปลาดุก ตัวนี้บ่อกบครับ ตัวนี้หนองครับ ไปเบิ่งเดิ่นบัด ตัวนี้เดิ่นครับ ตัวนี้นาครับ เอามารวมกันมันก็สิเป็นหนองเดิ่นนา ของเขาโคกหนองนา ของพ่อใหญ่โรจน์ หนองเดิ่นนา คลิปนี้พอไว้เท่านี้ล่ะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมเนี่ย พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำสวัสดีครับ